สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอยฮานอยเราจะมีกันทุกวันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สี่เด้อค่ะเด้อ ฮานอยมีทั้งสี่รอบถึงห้ารอบนะคะสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งสายขยันไป ฮานอยกันพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ปิดท้ายทุ่มครึ่งเนาะรอบ วี ไอ พี แล้วก็ต่อด้วยลาวสามัคคีพ่อแม่พี่น้องอ่ะชอบอันใดไปอันนั้นเนาะค่ะ จังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางได้อค่ะเด้อ กราบขอบพระคุณสู่ผู้สู่คนถ้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะถูกใจ เอฟ ซี ไหมเนาะค่ะเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นเลขมีที่มา ของเลขมีที่มาแตกสามตัวโต๊ดพ่อแม่พี่น้อง รอบสามัคคี ไปสามตัวโต๊ด แล้วก็รอบเฉพาะจิต ไปหนึ่งรอบศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะ แล้วก็มารอบเฉพาะจิตโอ้รอบสามัคคี สามแปดศูนย์ ศูนย์แปดสาม แล้วก็ปิดท้ายด้วยรอบ วี ไอ พี สามศูนย์ศูนย์สามเข้าตัวเน้นตัวเจาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับมื้อนี้จับตามอง ของเลขมีที่มาว่าสิเป็นจังใดสิเข้าสิปังอีกบ่อะชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะอะเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด สี่นอยถึงห้านอย ห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หาง ห้า ห้าสี่ห้าหก เจ็ดสี่เจ็ดหก เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดหกห้าห้าเจ็ดสองตัวเน้นสองหาง เน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ดเน้นไปที่เจ็ดสี่เจ็ดหกสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว ห้าเจ็ดหกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของดารามาดามของดารามาดามก็ได้ไปสามรอบอยู่พ่อแม่พี่น้องหมานบ่หมานบ่มีไผได้ไผหมานนำมาดามบ่ มีใครได้ใครหมานไหมคะให้ห้าเม็ดเดียวเข้าไปรอบสามัคคีหาเจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็ต่อด้วยรอบพิเศษสามห้าห้าสามไปปกติอีกเจ็ดห้าห้าเจ็ดอีกพ่อแม่พี่น้องได้สามรอบเมื่อวานหมานบ่หมานบ่ผู้ใดยังบ่ทันหมานมื้อนี้มาไปใหม่เด้อผู้ใดสิตามของดารามาดามมาดามให้วันนี้ รูดสี่นอยถึงห้านอย ศูนย์เม็ดเดียวสองตัวสี่หางศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์สามตัวสามหางศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สี่สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ศูนย์สองศูนย์สาม สามตัวเน้นสองหางศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สามแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็น ของใครกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามชมเนาะ บ่ว่าสิลงคลิปใดไปเพิ่นก็เข้ามาติดตามชมคอมเมนต์ให้ดีๆมีกำลังใจโอ้กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่น่ารักคนดีทางช่องของมาดามเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของแมวน้อยนำโชคสาวน้อยคนสวย วัยละอ่อนโสดสนิทว่าซั่นว่า โสดสนิทว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเทิงเก่งเก่งเทิงเฮ็ดน้ำพริก ผัวใหม่เด้นี่ ทำเองสูตรเองค้นหาคว้าสูตรเองว่าซั่นเพิ่นว่าน้ำพริก ผัวใหม่ เพิ่นให้มาแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องอันผู้ใดต้องการก็สั่งมาได้เดี๋ยวสิ บอกให้เนาะเดี๋ยวสิบอกให้สิโทรไปหาเพิ่นให้ผู้ใดอยาก เอาแมวน้อยนำโชคเข้าไปเมื่อวานสามศูนย์ตรงๆแบบบ่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามอง แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยสามกับหกสองตัวสี่หาง สามตัวก็จะมีโอ้สองตัวก็จะมีสามสี่สามหก หกหนึ่งหกสองตัวกันก็จะเป็นสามสามสามตัวสองหาง แปดสามสี่แปดสามหกสองตัวเน้นสามหางโอ้เสียงนกจะดังในเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่หลังคาบ้านเนาะ สองตัว เน้นไปสามหางเน้นไปที่สามสี่สามหก แล้วก็หกหนึ่ง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มค่ะกราบขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมา วางทางช่องเนาะเซียนหนุ่ม ก็เข้าไปรอบปกติเด้อค่ะเด้อของเซียนหนุ่มกำลังฮอตพ่อแม่พี่น้องตามตาม อันผู้ใดสิตามอ่ะเซียนหนุ่มให้มาวันนี้ฮอตหมดทุกคนแล้ววะ แล้วแต่ชอบพ่อแม่พี่น้องเซียนหนุ่มให้มาวันนี้ รูด สี่นอยถึงห้านอย ศูนย์กับสอง สองตัวสี่หาง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองหก สองเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ สองสอง สามตัวสามหาง ศูนย์สองหก ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์ศูนย์ สอง สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่สองแล้วก็รูดที่สองเน้นไปที่สองหกสองเจ็ด สามตัวเน้น ศูนย์สองหกแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของช่อเชษชัยค่ะของช่อเชษชัย ไปลอกเฉพาะจิตเนาะ แต่ว่าจะหายากเนี่ย เอฟ ซี ว่าสามเจ็ดเจ็ดสามตัวเน้นตัวเจาะเมื่อนี้ถ้าผู้ใดจะไปกับช่อเชษชัยอะช่อเชษชัยให้มา รูดสี่นอยถึงห้านอย สามกับห้าสองตัวสี่หาง สามสี่สามห้า ห้าสี่ห้าหก เบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง สามห้าสี่สามห้าหกสามสามห้า สองตัวเน้นสองหางเน้นที่ห้ารูดที่ห้าเน้นไปที่ ห้าสี่ห้าหกสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสามห้าหกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของล็อกจิกผ้ารวยล็อกจิกผ้ารวยต้องขอโทษขออภัยบ่ไปมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เป็นจังใดน้อดาราคนสวย เป็นจังใดเป็นสีอืดๆบ่บ่ ทำงานหนักบ่ อ่ะ มื้อนี้ถ้าผู้ใดจะตามของล็อกจิกผ้ารวยล็อกจิก เลขล็อกจิกให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย สี่กับหกสองตัวสี่หางสี่เก้าสี่ศูนย์หกเก้าหกศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นสี่สี่หกหกสามตัวสามหางสี่หกเก้าสี่หกศูนย์สี่สี่หกสองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่สี่เก้า หกเก้าหกศูนย์สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสี่หกเก้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ล็อกจิกพารวยเนาะกราบขอบบุญขอบคุณล็อกจิกพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของซ่องสุวรรณ ของซ่องสุวรรณกับบ่ผ่านคือกันพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ย่ำแตกกระแตกสุดๆได้พ่อแม่พี่น้อง เมื่อเข่ากับเข่าแบบกระจุยไปเรื่อยๆแต่ละคนเนาะอ่ะ มื้อนี้ต้องไปเด้อซ่องสุวรรณซ่องสุวรรณให้มาวันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยหกกับแปดสองตัวสี่หางหกเก้าหกหนึ่ง แปดเก้าแปดหนึ่ง เบิ้ลจะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหาง หกแปดเก้าหกแปดหนึ่งหกหกแปดสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ หกแปด โอ้แปด <laughs> โทษโทษพ่อเมียพี่น้องเน้นไปที่แปดเก้าแปดหนึ่งสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวหกแปดเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องอะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอย สี่กับสองสองกับสี่สองตัวสี่หาง สองแปดสองเก้าสี่แปดสี่เก้าเบิ้ลจะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สี่สองแปดสี่สองเก้า สี่สี่สองสองตัวเน้นสองหางเน้นที่สองรูดที่สองเน้นไปที่สองแปดสองเก้า สามตัวเน้นหางเดียวสี่สองเก้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้ากราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลข แนวทางมาว่างทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ